สวัสดีค่ะ วันนี้โฮมวิสิตและหญิงมาลิลีพาคุณมาอยู่บนทำเลถนนลำลูกกาค่ะ ทำเลนี้มีอะไรดีรู้ไหมคะคุณผู้ชม นี่เลย มีรถไฟฟ้านะคะ สถานีคูคตค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายค่ะ มาจากหมอชิดมาสะพานใหม่และมาสิ้นสุดที่สถานีคูคตค่ะ อนาคตไม่สิ้นสุดแค่นี้นะคะ มีแผนที่จะทำส่วนต่อขยายยาวไปถึงลำลูกกาคลองห้าเลยค่ะ แน่นอนว่าใครที่อาศัยอยู่ในโซนนี้ค่ะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ และสถานีคูคตเองนะ ก็เตรียมจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปดูที่อยู่อาศัยบนทำเลลำลูกกานะคะ นอกจากจะมีบ้านให้คุณเลือกหลายแบบแล้วค่ะ ยังมีคลับเฮาส์หรูๆให้คุณได้ใช้บริการด้วยค่ะ รวมถึงสกายวอล์กสวยๆ ให้คุณได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ Blessity Park วงแหวนลำลูกกาค่ะ จะบอกว่าตรงนี้เป็นทำเลทองมากๆ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากถนนลำลูกกาเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเอง ถ้าคุณเดินทางมานะใช้ถนนลำลูกกาค่ะ ขับรถผ่านโฮมโปรลำลูกกาคลองห้านะคะ เจอกับไปรษณีย์ลำลูกกาค่ะ ให้คุณเลี้ยวซ้ายเข้ามาตัวโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ เชื่อมต่อถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกนะ ไปใช้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์เข้าเมืองได้ง่ายๆเลยค่ะ และในอนาคตค่ะ รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวจากคูคตจะมาที่คลองห้านะคะ ซึ่งตัวสถานีก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ ห่างไปแค่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะ รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตคือครบค่ะ โรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ตลาดชุมชนนะคะ มีพื้นที่ให้คุณจับจ่ายใช้สอยคือครบนะ ด้านหน้าของโครงการค่ะ ร้านสะดวกซื้อ Lotus Express ก็มีนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นไปอีกค่ะ ที่นี่มีบ้านตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยครบทุกครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเริ่มต้น ครอบครัวขยายและครอบครัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขามีบ้านให้คุณเลือกตั้งแต่ทาวน์โฮม บ้านแฝดและบ้านเดี่ยวนะคะ ในส่วนของวันนี้ค่ะ เราจะพาดูรายละเอียดของทาวน์โฮมค่ะ ซึ่งทาวน์โฮมที่นี่มีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบหน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินขนาดเริ่มต้น สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ ส่วนอีกแบบนะคะก็จะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง หก เมตรค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินขนาดเริ่มต้น สิบเก้าจุดห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ ตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวขยายได้สบายๆเลยค่ะ ที่โครงการนี้นะคะมีบ้านรวมทั้งหมด สามร้อย ยูนิตค่ะ ขนาดกำลังพอดีสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันค่ะ หลังนี้ค่ะ หน้ากว้าง หก เมตร จอดรถได้ สอง คันสบายๆ เห็นหลังคานี้ไหมคะ อันนี้โครงการเขาให้มาด้วยนะ คุณไม่ต้องไปต่อเติมให้เสียเวลาและเสียสตางค์นะคะ โครงการจัดไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เข้าไปดูด้านในบ้านกันดีกว่า มาดูฟังก์ชันด้านในค่ะ นี่เลยประตูบ้านเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่ พอคุณเปิดประตูเข้ามา รู้สึกว่ามันจะโล่งโปร่งเป็นพิเศษ ด้วยที่โครงการเขาออกแบบให้เพดานสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรเลยค่ะ ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าบ้านมาตรฐานที่คุณจะได้เนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะว่าคุณสามารถทำได้แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยนะ เชื่อมต่อจากด้านหน้าบ้านเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ซึ่งโครงการเขาออกแบบให้ทางเดินบันไดเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้สเปซตรงนี้เต็มๆไปทั้งหมดเลยนะจากมุมนั่งเล่นตรงนี้เชื่อมมาที่มุมรับประทานอาหารที่คุณสามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็ยังเหลือนะคะสำหรับการทำฟังก์ชันหรือว่าใช้ชีวิตอื่นๆได้ เชื่อมต่อทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นมุมครัวได้ ซึ่งหลังบ้านที่นี่ไม่ธรรมดาเขาให้หลังบ้านลึกอยู่ที่ สาม เมตรเลยค่ะ เกินมาตรฐานเลยนะ เพราะมาตรฐานทาวน์โฮมเนี่ยต้องหลังบ้าน สอง เมตร สามารถทำพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ทำเป็นครัวใช้งานได้แบบเต็มๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ built-in ชุดครัว ชั้นเก็บของเรียกได้ว่าครบสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ซักรีด และก็เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนกึ่งกึ่ง outdoor นะ คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ซึ่งโครงการเขาออกแบบให้ดูเป็นไอเดียว่าเพดานทำเป็นเพดานโปร่งแสงแบบนี้ได้ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาข้างในได้ ปลูกต้นไม้สวยๆได้นะคะ เป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวส่วนตัวเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านในบ้านฟังก์ชันยังไม่หมด เดี๋ยวไปดูอีกดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป มาดูกันต่อค่ะ นี่ห้องนอนที่ สี่ ที่บริเวณชั้นหนึ่ง หรือว่าจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ได้นะ แต่ถ้าทำเป็นห้องนอนวางเตียงได้ สาม ฟุตครึ่ง สบายๆค่ะ ถ้าทำเป็นห้องทำงานแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ work from home หรือว่าเป็นห้องทำการบ้านของคุณลูกก็ได้ นี่ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียเรียบร้อยค่ะ มีหน้าต่างให้ทางด้านหลังบ้านบานใหญ่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้อยู่แล้วอึดอัดนะคะ ส่วนมุมนี้ก็สามารถ built in นะคะ แล้วก็ติดไว้บอร์ดสวยๆ แบบนี้ได้ ฟังก์ชันการใช้งานคือครบเลยนะ ทำแบบนี้ก็ได้นะ บ้านตัวอย่างไอเดียดีมากเลย ติดกับห้องนอนที่ สี่ ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ห้องน้ำที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งโครงการออกแบบไว้สามารถอาบน้ำได้ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้ด้วย สุขภัณฑ์ครบเซตค่ะ เคาน์เตอร์วางของนะคะ กระจกเงาบานใหญ่ๆ ได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นห้องเก็บของห้องใหญ่ๆ ที่คุณเก็บของได้เยอะมาก มาดูที่ชั้นสองค่ะ ชั้นนี้เป็นพื้นที่ของห้องนอน มี สาม ห้องค่ะ เริ่มที่ Master Bedroom กันก่อนเลย อยู่ทางด้านนี้นะคะ กินพื้นที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นสองค่ะ เข้ามาด้านในตรงนี้คุณสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้สบายๆนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย โครงการก็ออกแบบให้มีหน้าต่างบานสไลด์บานใหญ่ๆนะคะ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้เต็มที่ค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ walk-in closet ที่คุณสามารถทำเป็นมุมส่วนตัวนะคะสำหรับแต่งตัวด้วยการทำ partition กั้นไว้แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ และต่อเนื่องเข้าไปด้านในก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ใช้งานได้สะดวกและเป็นส่วนตัวเช่นเดียวกันค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้คุณเรียบร้อย พร้อมสุขภัณฑ์ครบเซตนะคะ ใช้งานได้สะดวกเลย เคาน์เตอร์วางของโครงการก็ให้มาครบ กระจกเงาบานใหญ่ๆ แบบนี้ได้ด้วยค่ะ Blessity ที่วงแหวนลำลูกกาค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีบ้านให้คุณเลือกหลายรูปแบบแล้วนะ ยังมีพื้นที่คลับเฮาส์สวยๆ แบบนี้ให้คุณได้มาใช้บริการอีกด้วยค่ะ ด้านหลังของหญิงนะคะ เป็นคลับเฮาส์สไตล์โมเดิร์นสองชั้นที่มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส co-working space ค่ะ รวมทั้งมีสวนสีเขียวบริการให้ด้วยนะ และมีสกายวอล์กนะคะ หรือว่าทางเดินลอยฟ้าที่หญิงยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณสามารถมาเดินเล่นชิลๆนะคะ แดดร่มลมตกค่ะ มาเดินเล่นพักผ่อนได้เลย นอกจากนี้ยังมีสนามบาสให้คุณได้ออกกำลังกายด้วย ส่วนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ที่นี่ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ค่ะ รปภ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ ดูแลปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ สรุปกันอีกรอบค่ะ Blessity Park วงแหวนลำลูกกาค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพนะคะ เดินทางสะดวกสบายและที่สำคัญ อนาคตจะมีรถไฟฟ้ามาอยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการนะคะ ห่างไปแค่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เดินทางง่ายเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ไม่ยากค่ะ ที่สำคัญคือแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต คือคุณอยู่ที่นี่นะ อยู่สบายแล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกค่ะ ใครที่สนใจยังไงแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ มาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบรรยากาศจริงๆค่ะว่าน่าอยู่แค่ไหน สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ